คือเราอยากเห็นในช่วงภาวะแบบนี้เป็นภาวะที่อ่อนไหวและยากลำบากอย่างมากในการดำเนินชีวิตของพี่น้องเนี่ยนะคะเราอยากจะเห็นสถาบันพระมหากษัตริย์ได้ร่วมทุกข์ร่วมสุขไปกับประชาชน เป้าหมายในการทำงานในครั้งนี้นะคะก็คืออยากจะติดตามแล้วก็ตรวจสอบการใช้เงินงบประมาณที่เป็นภาษีของพี่น้องประชาชนที่มาจากหยาดเหงื่อที่มาจากคราบน้ำตาเราอยากจะให้มันถูกนำไปใช้นะคะอย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด ต้องยอมรับก่อนนะคะว่าสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นสถาบันการเมืองตามรัฐธรรมนูญในระบอบประชาธิปไตยที่สามารถพูดถึงได้นะคะเราก็ติดตามตรวจสอบได้ทีนี้ถ้าไปพูดถึงในส่วนของงบประมาณที่เกี่ยวข้องกับงบประมาณในส่วนราชการในพระองค์นะคะเราก็ต้องบอกว่าในส่วนนี้มันเป็นงบประมาณที่เพิ่มขึ้นในทุกปีนะคะเราก็ไม่มีรายละเอียดในการชี้แจงรายละเอียดต่างๆไม่มีคำอธิบายต่างๆด้วยถึงแม้ว่าปีนี้จะลดลงแต่ก็เป็นอัตราค่าเฉลี่ยที่เพิ่มขึ้นอัตราค่าเฉลี่ยรวมนะคะก็เป็นอัตราค่าเฉลี่ยที่เพิ่มขึ้นอยู่แล้วนะคะทีนี้ผลของการเบิกจ่ายในงบประมาณในส่วนนี้ที่เป็นงบประมาณในส่วนราชการในพระองค์เนี่ยก็มีผลการเบิกจ่ายเต็มวงเงินของทุกปีนะคะหรือแม้แต่ในบางปีเนี่ยก็มีการเบิกจ่ายที่เกินวงเงินงบประมาณแล้วก็งบประมาณในส่วนนี้เนี่ยเป็นงบประมาณที่ไม่ได้ถูกส่งคืนคลังแผ่นดินนะคะงบประมาณในส่วนนี้เนี่ยเป็นงบประมาณที่เราไม่เคยมีการติดตามตรวจสอบมาก่อนเลยนะคะหรือแม้แต่เวลาที่เราไปพูดถึงในส่วนของงบประมาณที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ว่าจะเป็นงบโครงการเทิดทูนโครงการเฉลิมพระเกียรติโครงการพระราชดำริงบประมาณในส่วนนี้เนี่ยมักจะถูกปล่อยผ่านแล้วก็ละเลยในการตรวจสอบนะคะไม่ถูกตรวจสอบในชั้นกรรมาธิการค่ะ จากการอภิปรายในวาระรับหลักการไปนะคะเราก็จะเห็นว่างบประมาณ สามหมื่นสามพัน กว่าล้านบาทเนี่ยจริงๆแล้วมันยังมีซ่อนอยู่ในงบรายย่อยอีกหลายกระทรวงเลยนะคะแล้วก็ในส่วนนี้เนี่ยจริงๆแล้วอาจจะไม่ใช่แค่ สามหมื่นสามพัน กว่าล้านด้วยนะคะก็จะมีงบประมาณแบบหนึ่งล้านบ้างห้าล้านบ้างที่ยังไปซ่อนอยู่อีกตรงส่วนนี้เนี่ยมันยังมีเพิ่มจากที่ไปซ่อนอยู่ในงบย่อยอยู่ในรายกระทรวงต่างๆนะคะถ้าเราพูดถึงงบถวายความปลอดภัยนะคะเราก็ต้องย้อนกลับไปนิดนึงว่างบถวายความปลอดภัยเนี่ยมันมีอยู่ในหลายกระทรวงหลายหน่วยงานมากทีนี้เวลาพูดถึงเรื่องนี้มันก็ต้องพูดว่ามันมีพรบราชการส่วนพระองค์ที่มีการโอนหน่วยงานโอนทรัพย์สินแล้วก็โอนหน่วยกำลังพลนะคะเข้าไปอยู่ในพรบนี้แล้วนะคะซึ่งงบส่วนนี้นะคะก็ไปอยู่ในส่วนของสำนักปลัดกระทรวงกลาโหมนะคะอยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กว่าล้านนะคะแล้วก็จะมีอยู่ในส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะอยู่ประมาณ สองพัน กว่าล้านแล้วก็จะอยู่ในส่วนของเหล่าทัพต่างๆนะคะอีกหลายเหล่าทัพไม่ว่าจะเป็นกองทัพบกกองทัพอากาศกองทัพเรือก็จะมีในส่วนนี้อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยงบก้อนนี้เป็นงบก้อนที่อภิปรายไปเนี่ยมีงบประมาณทั้งสิ้นตรงนี้อยู่ประมาณ หกพัน กว่าล้านในส่วนของงบเทิดทูนสถาบันนะคะก็จะมีอยู่ในส่วนของสำนักปลัดวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมนะคะแล้วก็อยู่ในกรมการศาสนาอยู่ในสำนักงานวัฒนธรรมต่างๆนะคะแล้วก็มีซ่อนอยู่ใน ทุกเหล่าทัพเช่นกันไม่ว่าจะกองทัพเรือกองทัพอากาศหรือแม้แต่กองทัพบกด้วยนะคะถ้าเป็นงบโครงการในพระราชดำริก็อาจจะยกตัวอย่างโครงการหนึ่งที่เป็นโครงการที่น่าสนใจนะคะก็คือโครงการพันธุกรรมพืชซึ่งเป็นโครงการในพระราชดำริโครงการนี้เนี่ยตั้งอยู่ในทุกหน่วยงานของเหล่าทัพเช่นกันอยู่ในกองทัพบกกองทัพเรือนะคะกองทัพอากาศก็เลยมีความน่าสนใจแบบนี้ค่ะว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดำเนินงานต่อเนื่องมาอย่างยาวนานสามสิบกว่าปีแล้วก็มีการขอจัดสรรงบประมาณแบบนี้นะคะสามสิบกว่าล้านบ้างห้าสิบกว่าล้านบ้างเนี่ยนะคะขอจัดสรรทุกปีนะคะแล้วก็มีการเบิกจ่ายเต็มวงเงินทุกปีแต่ว่าในสามสิบกว่าปีที่ผ่านมาไม่มีผลการดำเนินงานแล้วก็ผลสำฤทธิ์มาชี้แจงแล้วก็ไม่มีรายละเอียดอะไรเลยบอกแต่ชื่อโครงการแล้วก็ของงบประมาณในการตั้งมาเท่าไหร่แล้วก็มีการเบิกจ่ายไปเท่าไหร่เท่านั้นค่ะ การพิจารณางบประมาณที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยนะคะเวลาที่เรามีการพูดถึงเรื่องนี้หรืออภิปรายเรื่องนี้ในชั้นอนุกรรมาธิการเนี่ยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเข้ามาเนี่ยนะคะก็จะถูกปล่อยผ่านแล้วก็ไม่มีการตรวจสอบแล้วก็ละเลยไม่พูดถึงแต่เมื่อเวลาที่เรามีการพูดถึงขึ้นมาแล้วก็ต้องการจะตัดงบประมาณในส่วนนี้จริงๆเนี่ยทางคณะกรรมาธิการหลายๆท่านเนี่ยก็ไม่เห็นด้วยนะคะแล้วก็ตัดงบประมาณส่วนใหญ่เป็นภาพรวมทั้งโครงการแล้วก็อาจจะให้ไปเกลี่ยกันในส่วนของงบประมาณนะคะแต่ว่าไม่ได้พูดเจาะลึกหรือว่าพูดถึงในส่วนของงบประมาณในส่วนนี้แล้วก็ไปตัดงบประมาณในส่วนนี้นะคะแล้วก็จะชี้แจงกับเราว่างบประมาณโครงการพระราชดำริหรือโครงการที่เป็นโครงการเทิดทูนโครงการถวายความปลอดภัยเหล่านี้ก็ขอไม่ตัดอันนี้คือสิ่งที่ทางคณะกรรมาธิการหลายๆท่านได้ชี้แจงในชั้นกรรมาธิการเขาใช้คำว่านะคะว่ามันเป็นโครงการพระราชดำริตรงส่วนนี้เนี่ยเราขอไม่แตะต้องแล้วก็ขอไม่ตัดถ้าเราเข้าไปดูในตัวโครงการต่างๆนะคะอย่างงบโครงการอย่างถวายความปลอดภัยนะคะหรือแม้แต่โครงการที่เป็นโครงการเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งเราก็มองเห็นว่าโครงการเหล่านี้เนี่ยถ้าพูดกันตามจริงแล้วเนี่ยก็ยังไม่ได้มองว่ามันเกิดประโยชน์และคุ้มค่าในสภาวะที่พี่น้องประชาชนประเทศชาติอยู่ในภาวะที่มันอ่อนไหวยากลำบากหรือในสถานการณ์ที่วิกฤตที่เกิดขึ้นกับประเทศชาติในช่วงนี้เนี่ยเรายังไม่เห็นว่าการใช้จ่ายงบประมาณในส่วนนี้เนี่ยจะเป็นการนำไปใช้จ่ายเพื่อพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงนะคะ ก็คือว่าในส่วนของงบราชการส่วนพระองค์เนี่ยนะคะที่เข้ามาชี้แจงในหน่วยงานเนี่ยนะคะในปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีเอกสารในการเข้ามาชี้แจงในชั้นกรรมาธิการเลยนะคะก็อยากจะเรียกร้องทางหน่วยงานนะคะให้ส่งตัวแทนนะคะนำเอกสารชี้แจงต่างๆเข้ามาชี้แจงงบประมาณในส่วนนี้ที่มีอยู่ แปดพัน กว่าล้านเนี่ยนะคะให้กับหน่วยงานที่เป็นกรรมาธิการสภาผู้แทนราษฎรที่มาจากพี่น้องประชาชนได้ดำเนินการตรวจสอบในงบประมาณในส่วนนี้ด้วยค่ะต้องบอกก่อนว่า ถ้ากรณีว่าส่วนราชการในพระองค์นะคะไม่ได้เข้ามาชี้แจงงบประมาณในส่วนนี้ก็อยากจะเรียกร้องไปยังกรรมาธิการทุกท่านนะคะให้ช่วยพิจารณาในการที่จะรอการพิจารณาออกไปก่อนนะคะหรือแม้แต่แขวนโครงการแขวนหน่วยงานนี้ก่อนค่ะเพราะว่าเราก็เรียกร้องไปในวาระรับหลักการแล้วใช่ไหมคะว่าในการเข้ามาชี้แจงเนี่ยก็อยากจะให้มีเอกสารให้ครบถ้วนว่าจะนำงบประมาณส่วนนี้ไปดำเนินการในการทำอะไรบ้างค่ะก็อยากจะให้ทางหน่วยงานเนี่ยได้ชี้แจงแบบนี้เป็นเหมือนกับโครงการอื่นๆเปิดเผยเหมือนกับโครงการอื่นๆทำกันค่ะจะได้ไม่เป็นการทำให้เป็นที่ติฉินนินทาของคนทั่วไปและพี่น้องประชาชนทั่วไปค่ะ